แม่ๆคนไหนที่กำลังมองหาตัวช่วยที่ทำให้น้องกินเก่ง พัฒนาการดีสมวัย ร่างกายแข็งแรงแบบน้องเอคิน แม่แนะนำเป็น AWL Algal oil DHA ของ Auswelllife ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้เขาสกัดมาจากสาหร่ายทะเล ที่มี DHA EPA เข้มข้นสูง ช่วยบำรุงสมองประสาทและสายตา เพิ่มภูมิคุ้มกันให้ร่างกายแข็งแรง แถมยังช่วยให้เจริญอาหารอีกด้วยค่ะ ตัวแคปซูลเป็นเจลาตินพิเศษสำหรับเด็กนุ่มละลายง่ายไม่ตกค้าง รสส้มทานง่ายไม่คาว แม่ๆที่ตั้งครรภ์อยู่หรือคนที่แพ้อาหารทะเลก็สามารถทานได้ค่ะ แม่ทานตัวนี้ตั้งแต่น้องเอคินยังอยู่ในท้องเลยทำให้เห็นได้เลยค่ะว่าน้องฉลาดสมวัยมากๆ
ทำ
พัฒนาการดีขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ แถมตอนนี้ยังกินเก่งมากๆเลยค่ะสำหรับแม่ๆคนไหนที่อยากให้น้องฉลาดพัฒนาการสมวัยแบบนี้ แล้วก็กินเก่งแบบนี้ อย่าลืม DHA นะคะสำคัญมากๆเลยค่ะ